ก็สวัสดีครับผมวัยรุ่นรถซิ่ง Channel นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูรถซิ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายเป็นกลุ่มนะครับจะถ่ายเป็น คันเดี่ยวก่อนแล้วก็คลิปต่อไปของกลุ่มนี้จะถ่ายเป็นรูปแบบกลุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของรถว่าเขาใช้รถโตโยต้ารุ่นอะไรแล้วก็ modify เครื่องหรือว่าทำตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของรถกันเลยนะครับ ไปคุยกับเจ้าของรถเลยนะครับอ่าสวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโต้ครับ
พี่โตนะครับอ่าพี่ขับรถรุ่นอะไรครับพี่
ครับ Vios Gen สองครับ
วีออส Gen สองอ่าเดี๋ยววันนี้ผมขอถ่ายรถพี่หน่อยนะครับ
ได้ครับ
โอเคพี่เริ่มจาก รอบๆคันก่อนแล้วกันพี่
ก็มีกระจังหน้าเบลต้า
ครับผมไอกระจังหน้านี่ของอะไรพี่
ของตัวนอกครับ
ออกกระจังหน้านี่ตัวนอกใช่ไหมพี่
ครับ
อืมฝากระโปรงอะพี่
แล้วก็มีฝากระโปรงใส
ฝากระโปรงใสนะพี่
กระจกข้างเป็นกระจกสปูน
เดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆหน่อย กระจกรุ่นอะไรนะพี่
สปูนครับ เอามาแปลงใส่
กระจกสปูนอืมครับ
แล้วเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด
ล้อที่สามเจ็ดนะพี่
ครับ
ยางอะพี่ยางใช้
ยางเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า ครับ
หนึ่งเก้าห้าห้าห้า
ครับ สิบห้า
พี่ทำไมต้องเป็นหนึ่งเก้าห้าห้าห้าพี่
ชอบอ้วนๆครับ
อ๋ออ้วนๆมันมันดูเต็มซุ้มอย่างงี้ใช่ไหมพี่แล้วแล้วมันติดติดซุ้มบ้างไหมพี่
ใช่มันดูเต็มครับ ไม่ครับ
อ่าเดี๋ยวดูดูใกล้ๆนะ
อาจจะมีบ้างนิดนึง
นิดนึงแล้วพี่นะ
ครับ
ก็ มันเต็มดีนะพี่นะ
ครับ
ดูรอบๆเลย อืม แล้วด้านหลังอะพี่
ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรมาก
ด้านหลังก็เป็นเดิมๆโรงงานเนี่ยพี่
เดิมๆครับ ก็มีท่อใบหนึ่ง
อืมท่อของอะไรอะพี่
ท่อบ้านเราครับ บ้านเราเลยครับ ทั่วไป
อ๋อทั่วไปบ้านเราใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วด้านหลังอะพี่
ด้านหลังมีตูดเป็ดอันหนึ่งครับ
ด้านหลังตูดเป็ดนะ มันเป็นของโตโยต้าเลยป่ะพี่
ใช่ครับ
มันมันมีชื่อรุ่นบอกไหมพี่
ไม่แน่ใจครับ
อ๋อครับโอเค แล้วภายในพี่
ภายในมีมีพวงมาลัย
โอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันครับ
ภายในมีวัดบูธตัวหนึ่งแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็ โอ บี ดี
ตัวตัววัดบูธนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืมพี่แล้วไม่ต้องเสียบกล่อง โอ บี ดี อะพี่
ไว้เช็คโค้ดเช็คอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อเล่นเล่นเป็นกล่องอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ครับ
สุดยอดพี่
ง่ายดีเวลารถมีปัญหา
แล้วก็พวงมาลัยนะ
ครับ
พี่เกียร์เป็นเกียร์ออโต้พี่
เกียร์ออโต้ครับ
เกียร์ออโต้นะอ๋อภายคือภายในนี่จะเน้นเป็นเดิมๆนะพี่นะ
ใช่ครับเดิมๆครับ
อ๋อครับโอเค พี่เดี๋ยวขอดูฝาใต้ฝากระโปรงหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ ได้ครับ
นี่แจ๋วเลยนะฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิมใช่ไหมพี่ตัด
ฝาเดิมครับ ตัดใส่อะคริลิก
ตัดเอาใช่ไหมพี่ อืม นี่ยอมลงทุนเลยนะพี่
ครับ ตัดเลย
ใช้ได้เลยอ่ะ นี่เดี๋ยวดูเครื่องนี่ นี่เป็นไง ห้องเครื่องนี่เก็บโล่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เก็บลง อ่านไวลิ่งทำให้ แล้วก็มีชุดเทอร์โบ เป็น ไอ เอช ไอ ไอ อาร์ เอช เอฟ สี่
เป็นชุดเทอร์โบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ทำจากอู่ไหนพี่
ทำเองครับ ทำที่บ้านเอง
อ๋อ อ๋อคือพี่ modify รถตัวเอง
ใช่ครับ
เราที่บ้านเนี่ยทำอะไรทำอู่รถอะพี่
ทำอู่ด้วยครับ
อ๋อเป็นสำนักแต่งเลยพี่
ไม่ครับ ไม่ เป็นอู่ทั่วไปครับ ธรรมดา
อู่ทั่วไปก็ก็คือแบบซ่อมบำรุงรถทั่วไปงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำช่วงล่าง
รถของพี่เองก็คือทำเอง
ใช่ใช่ครับ
แล้วสายไฟพวกนี้พี่
สายไฟพี่อ่านไวลิ่งเก็บให้ครับ
พี่อ่านไวริ่งนะ ลูกอะพี่ลูกก้านข้อพี่
ลูกเดิมครับ มีก้าน
ลูกเดิมเติมก้าน
ครับ
แล้วข้อเหวี่ยงพี่
แค่นั้นเลยครับใช่ครับ
ข้อข้อเดิมนะ แล้วช่วงบนนะพี่พวกวาล์วอะไรพวกนี้พี่
มีฝานิดหน่อย
ฝาทำอะไรไปบ้างพี่
มีขัดครับ ขัดพอร์ต
เปิด ไอ ดี ไอ เสียนะพี่
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ก็เป็นคอเดิมใช่พี่
ของเดิมเลยครับ
ของเดิมนะ ก็ที่เพิ่มมาก็จะเป็นไอ้นี่อะพี่ เทอร์โบ
ใช่ เป็นเทอร์โบเป็นชุดเทอร์โบเพิ่มเข้ามา
อื ม พวกลิ้นอะไรพวกเนี้ยพี่
ลิ้นเดิม
ลิ้นเดิมนะ
ลิ้นเดิมเลยครับ
อืมครับ
เพราะมันยังเป็นเกียร์ออโต้อยู่ ยังไม่อยากไปทำอะไรมันเยอะมาก
แล้ว แล้วพวกหม้อน้ำอะพี่
หม้อน้ำมีเนียมครับ
หม้อน้ำมีเนียมแล้วนะ
หม้อน้ำมีเนียม
เดี๋ยวผมหากัน นี่ มันเป็นทรงเดิมอะพี่หม้อน้ำอะ
ทรงเดิมเลยครับ ทรงเดิม
อ๋อคือหม้อน้ำมันเป็นทรงเดิมนะพี่แต่ดูโดยรวมนะห้องเครื่องก็คือเรียบร้อยดีนะพี่
ใช่ครับ ใช่ แต่เดี๋ยวจะเก็บโล่งมากกว่านี้อีก
ดูแบบ มันมันไม่รกมันไม่รุงรังนะ
ใช่
สามารถเก็บได้เยอะกว่านี้ไหมพี่
ได้เยอะกว่านี้ครับ
อ๋อเก็บได้เยอะกว่านี้นะพี่คือ modify เครื่องไปเนี่ย
ครับ
แรงม้าเท่าไหร่ครับ
แรงม้าอยู่ประมาณสองร้อยครับ
สองร้อย
ครับ
ตีตีไปสองร้อยต้นๆพี่
ถ้วนๆเลยครับ ประมาณ
ก็คือทำเราทำ step นี้ก็ประมาณสองร้อย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปลองนั่งรถของพี่โตดูนะครับว่าจะสนุกแล้วก็แรงแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ
ได้ครับ
เอามาเพื่อนๆเดี๋ยวลอง feel รถพี่โตดู ยังใช่ไหมพี่
เดี๋ยวไปกลับรถมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวกลับรถ
อ๋อโอเค
มันโล่งกว่า
<laughs> พี่แล้วเกียร์ออโต้มัน กับเซตเทอร์โบมันไม่มีปัญหาเลยพี่
ก็
มีมีไหมมีเอฟเฟกต์มั้งไหม
น่าจะมีนะครับผมก็ใช้มาประมาณสามหมื่นโลแล้ว มันก็ยังไม่พัง
สามหมื่นโลแล้วนะพี่
ครับ
เหยียบมั่งซัดมั่งใช้ชีวิตประจำวันด้วยป่ะพี่
ผมกรุงเทพโคราชทุกอาทิตย์เลย
กรุงเทพโคราช
ครับ
มีมีแบบมีจุ่มลากไหมพี่ จุ่มลากยาวมีมีไหมแช่อย่างเงี้ย
มีครับมี มีครับ
มีใช่ไหมพี่
รถคันนี้ผมใช้ใช้งานทุกวัน
อ๋อใช้งานทุกวันทำเองแล้วก็ใช้งานเอง
ครับ ใช่ใช่ครับ
ทีนี้เราก็ทีนี้พี่ก็จะรู้อาการรถดีอะพี่
ครับ เอาอย่าง
ลองลองดูพี่ พี่พอพอก่อนพี่แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ผมเสี่ยวโค้งแป๊บนึง เอาเอาแบบเป็นทางตรงชัวร์ๆดีกว่าพี่
ได้เนี่ย
เอาเอาเอาเลยพี่อ่ะ โอ้โห มันมาเรื่อยๆนะพี่ <laughs> มันมาเรื่อยๆ อันอันนี้จุ่มหมดยังพี่
หมดแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหม มาแบบหล่อๆพี่ ถ้าถ้าเราจอดแล้วค่อยๆไล่ออกได้ไหมพี่
ได้ได้ได้
มันกำลังดีนะพี่ระดับเนี้ยสองร้อยม้า
ใช่ พอแล้ว
นี่แค่นี้ก็ขับสนุกแล้วนะพี่
ใช่
ไล่กับเพื่อนๆบนท้องถนนก็ได้นะ เอาเลยพี่ ได้พี่ เฮ้ยแต่ช่วงล่างดีนะพี่ ช่วงล่างเซตเองปะครับ
ช่วงล่างเซตเองครับเป็นโช้คของ M-Tech แล้วก็เปลี่ยนค่า K สปริงนิดหน่อย
อ๋อโช้คใช้เป็นของ M-Tech ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วก็เซตค่า K สปริงใหม่
อ๋อครับ เออแต่นั่งนั่งดูแล้วมันมันไม่ได้กระด้างมากนะพี่
ครับ
มันนุ่มๆดีนะ
ครับ
อันนี้ก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ดีเลยผมว่า
ใช่
แจ๋วเลยพี่ อันนี้ก็ไล่ยาวๆได้สบายเลยนะพี่
ครับ
วันนี้ก็มาถ่ายรถพี่โต้รอบๆคันแล้วก็ถาม step การ modify เครื่อง แล้วก็ไปลอง feel รถดูนั่งก็อารมณ์ประมาณรถใช้งานบ้านๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช้งานทุกวัน
ใช้งานบ้านๆครับ
ต่างจังหวัดทุกอาทิตย์
อืมครับผมรถพี่นี่คือทำเซตเทอร์โบเองใช่ไหมพี่
ใช่ครับทำเอง
อืมคันนี้กี่ร้อยม้าพี่
ก็ประมาณสองร้อยมั้งครับ
สองร้อยม้านะแล้วถ้าเกิดมีเพื่อนๆที่ดูอยู่ถ้าสนใจอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่สามารถ
ครับ ติดต่อในเฟซได้ครับคณินสาราพรชัย
อืมครับผมแล้วมีกลุ่มไหมพี่อยู่กลุ่มไหนครับ
อยู่วีออสฝั่งธนครับ
อ๋อโอเคครับวีออสฝั่งธนนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่โต้นะครับที่เอารถมาให้วัยรุ่นรถซิ่งได้ได้มาถ่ายนะครับแล้วก็ไปนั่งลอง
ครับ
feel รถดูโอเคครับวันนี้ก็สนุกดีพี่ต้องขอบคุณพี่โต้มากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ